Hi hi วันนี้กลับมาพบกับแตน WEARTOWORKSTYLE นะคะ แต่เรามีแขกรับเชิญ เป็นแขกรับเชิญเลยนะ
ใช
นี่วันนี้เราได้มาทำคลิปกับ
่
Ruk Sherene นะคะ
ขอบคุณค่ะเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
อาจจะเห็นว่าเราแบบแอบใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวมา คลิปนี้เราจะมา styling white shirt สุดคลาสสิก
ไม่ต้องบอกก่อนว่าเราสองคนลงความเห็นแล้วว่ามันเป็น item ที่สาวๆทุกคนควรมีติดตู้ แต่ว่าจะทำยังไงล่ะ ให้มัน styling มาได้หลากหลาย
ทุกสถานการณ์กับเสื้อเชิ้ตตัวนี้
ตัวเดียว
ตัวเดียว เสื้อเชิ้ตที่เราเลือกมานะคะ อันนี้อาจจะเห็นจากในคลิปที่เราไป collab กับน้องรักเหมือนกันนะคะ
collab
ก็เราไปดูคลิปของน้องรักตรงนี้ได้เดี๋ยวแตนแปะให้
นี่
แต่ว่าคลิปนี้เราจะขอมาสไตล์5ลุคแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะ match ออกมายังไง
ใช่ ตื่นเต้นมากเอาจริงๆทำการบ้านมาแบบ
ตื่นเต้น
เพราะว่าเจ้าแม่ FASHION อย่างพี่แตน คือเรารู้สึกว่าเรามาออกช่องแล้ว เราต้องไม่ทำให้ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะเพื่อนๆก็ไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ
เราขอเริ่มที่ลุคแรกก่อนเลยละกัน อยากเป็นลุคแบบ casual day วันสบายๆกัน
เอาเริ่มจากเสื้อเชิ้ตก่อน
เอาเสื้อเชิ้ตก่อน
เสื้อเชิ้ตที่รักเลือกมาถ้าเลือกได้หนึ่งตัวแล้วขอเลือกเสื้อเชิ้ตที่เป็นแบบผ้าสตินเล็กๆ เพราะว่าแอบชอบความ feminine มันดูมีความผู้หญิง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเสื้อเชิ้ตตัวนี้เป็นของ PETCHPLOY แบรนด์นะคะ รักรู้สึกว่าเขาตัดเย็บออกมาได้สวย แล้วก็เนียบราคาประมาณ 1,700 แต่ว่าใช้ได้ตลอดใช้ได้กับทุกลุคจะไปออฟฟิศไปทำงานไปประชุมไปดินเนอร์ไปเดท
ใส่ออกงานก็ยังได้
ได้หมดแล้วสำหรับลุคแรกเนี่ยที่พี่แตนโยนโจทย์มา บอกว่าเป็น casual
ชุด <laughs> casual จริง casual กี่โมง
<laughs> เราก็ตีความว่าชิลๆไปทะเล
ชิล
สบายๆ เราก็เลยมา
สบาย
match กับเขาเรียกว่าอะไรเสื้อกล้ามนะแทงนะคะ
เป็นเสื้อกล้ามเสื้อกล้าม
ก็คือตัวนี้เป็นของ SeoulStudio
มีเหมือนกัน สวยจริง ผ้าดีมากเลยเนาะ
ผ้าดีมากแล้วมันแบบมันไม่ได้บางจนเกินไป
เป็น ใช่
แล้วก็แอบเอาผ้าพันคอมาเล็กๆ ความจริงก็อยากมัดแบบเหมือนพี่แตนแต่รู้สึกว่าอยากเปิดช่วงคอนิดนึง
แบบนี้
ให้มันดูแบบดูสูงโปร่ง
ดีเดี๋ยวจะแอบขอเอาไปทำคลิปได้ปะไม่รู้สึกว่าปกติเราอ่ะจะแบบเราจะต้องผูกเราจะต้องอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องรักเอาไปเหน็บกับเสื้อกล้ามอ่ะ
จริงเหรอ ผูกอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แค่เหน็บอะ คือรักแค่แบบอยากให้มองเข้ามาแล้วมันอ๋อคนนี้มีการ layering
ใช
มี่ดูมีอะไรก็เลยแค่เอามาไว้แค่ข้างๆลุคนี้เป็นลุค casual ใช่ไหมเราก็เลยตั้งใจว่าไม่ติดกระดุมให้มันดูแบบ
อือหือ ไม่ติดกระดุม ปล่อยดูแบบ
ปล่อยๆดูมีความแบบพับดูไม่ค่อยจริงจัง
อ่า
เข็มขัดอันนี้ใช้ของ
อือหือ
H&M แล้วก็กางเกงค่ะกางเกงเป็นผ้าลินินอันนี้คือเปิดกัน
โอ้ มีเหมือนกัน
เปิดมากระเป๋าพี่แตนก็คือพี่แตนก็มี
<laughs> มีเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นทรงแบบเบอร์มิวด้า
อันนี้เป็นของ อ๋อเหรอคะเขาเรียกว่าเบอร์มิวด้าใช่ปะ
ใช่แบบนี้ก็คือเบอร์มิวด้าหรือว่า long short ก็ได้
อันนี้เราชอบมากเป็นของอาเม
แล้วก็ลองรองเท้า
รองเท้าเป็นรองเท้าคีบ
ไม่อยากบอกว่าพอ casual day ก็คือเป็นคีบแต่ว่ายังแอบมีส้นนิดนึง
รองเท้าคีบอ่ะ ใช่เหมือนกัน
ใช่
กัน
คือรู้สึกว่าการมีส้นนิดนึงมันทำให้ดูแบบไม่ได้เป็นรองเท้าแตะจนเกินไปอ่ะ
ค่ะ
มันยังพอเป็นรองเท้าที่แบบ
ใช่
dress up ได้
ใช่นี่เลยอันนี้เป็นของ ชู
ชูชู
ของแบรนด์ไทย
เดี๋ยวแตนจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้หมดเลยคือเป็น
ใช่
casual day ที่แอบบอกสวยหรูดูแพงจริงๆ
จริงเหรอ
มาทางของแตนบ้างนะคะ ของแตนคือจะเป็นลุคที่เพื่อนๆอาจจะเห็นบ่อยๆ แต่อาจจะชอบใส่เสื้อ oversize เสื้อเชิ้ตตัวนี้ก็คือแอบขายของของร้าน STAYFAVE เอง
อ่าร้านพี่แตน
ใช่แล้ว ตัวนี้จะเป็นเสื้อเชิ้ตผ้า cotton นะคะ ก็คือตัวผ้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูแบบเนียบมาก เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นทรง oversize พี่ชอบใส่ให้มันดูแบบเหมือน
ยับยับนิดนึง
ยับยับนิดนิดมีความแบบสบายๆ ไม่ได้กริบมาก
ค่ะแอบบอกนะคือเห็นของจริงแล้วอะคือมันเป็นทรง oversize ที่มันพอดีอะทุกคนมันไม่ได้ oversize เหมือนกับว่าเอาชุดพ่อมาใส่แต่มันเป็น oversize ที่ผู้หญิงใส่แล้วดูพอดีอะ
ใช่ มันเป็นทรง oversize แต่มันไม่ใช่เสื้อตัวใหญ่ ก็แต่น่ะเอามา match กับกางเกงยีน ตัวนี้เป็นกางเกงยีนตัวเก่งที่เป็นทรง baggy พอมันเป็นความแบบชิลๆสบายๆอ่ะ ก็แบบเสื้อตัวใหญ่ๆดูแบบ loose loose
มาก เออเออ
แต่ว่าเราเพิ่มลูกเล่นนิดนึงตอนนี้ก็คือแบบแล้วไม่ได้นัดกัน
อืมนี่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  เออมันต้องมีอะยุคนี้มันต้องมี
มันต้องมี คือมันเป็นอีกหนึ่ง item ที่มาเพิ่มทำให้แบบมันดูมีอะไรขึ้นไปอีกนิดนึง
รักว่ามันทำให้ลุคอะดูไม่ซ้ำแล้วก็ดูไม่น่าเบื่อค่ะ
อันเนี้ยคือจะเป็นวิธีการมัดที่แตนชอบมัดแบบนี้ตลอดเลยคือมัดเหมือนลูกเสือ
น่ารักอะ อืมอืมอืม
แต่ว่าเอาไอ้สามเหลี่ยมอันเนี้ยมาไว้ข้างหน้า
มาไว้ข้างหน้า
แล้วก็จะให้เปิดเสื้อนะคะ คือกระดุมเนี่ยไม่ต้องติดแบบชิดคอมากให้มีความแบบเปิดกว้างนิดนึง
อืมอืมอืม
มันจะได้ดูโปร่งๆ ดูแบบ
อ่าเออเออเออจริงจริงอันนี้เห็น
ไม่ตันจนเกินไป รองเท้าก็คือเราแอบโชว์ไปแล้ว ก็คือเราใส่เป็นแบบ sandal เหมือนกัน แอบมีส้นนิดนึง
เลิศ
นี่ก็เป็นลุค casual ของเรากระเป๋าก็เล็กๆ ชิลๆสบายๆคนละแบบใช
โอ้อุ๊ยมันตีความกันคนละแบบเลยอย่างพี่ก็ดู
่
casual จริงๆแต่ของหนูก็คือดูแบกบ้านได้
แต่ว่าก็ยังดู casual นะ
อ่าได้อยู่เนาะเออ
มันมีความแบกบ้านแต่ว่ามันก็ยังดูแบบมันยังดู casual อยู่
มันดูเป็นผ้าอะไรก็ไม่รู้แล้วอธิบายไม่ถูกเหมือนกำมะหยี่
มันเป็นหนังนะ
อ๋อเหรอเหมือน
มันเป็นหนังแต่มันมีความเป็นเหมือนกำมะหยี่
เออเหมือนกำมะหยี่อ่ะเหมือนแบบ
เป็นหนังที่แบบ
แล้วมันถึกทนมากลุคแรกลุคต่อไปเป็นลุคอะไรคะ
แรก ลุคที่2 ลุคนี้ก็คือ wear to work ก็ตันหยิบเป็น blazer สูทที่เป็นเข้าเซ็ตกับกางเกงสวยมาก
อืมอืม
อันนี้คือเป็นสูทของ AIMER แล้วก็กางเกงเข้าเซ็ตกันนะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นสีกรมท่าแล้วก็มีลายแบบ stripe นิดนึง แต่ว่ามันเป็นสีสูทที่ดูเป็นทางการ
ใช่แล้วจะบอกว่าสูทที่สวยที่ควรมีติดตู้นะคือสีกรมท่ากับสีเทา
เทา เพราะว่าเราใส่มา
คือมันดีจริงๆใช่มันดีจริงๆแล้วมันดู
ที่เราเลือกมา
FASHION ด้วย
มันดู FASHION พอใส่ขึ้นมาเข้าเซ็ตกันอะมันมีความแบบดูเป็นผู้บริหารขึ้นมาเลย
ใช่อันนี้คือดูดีมากด้วยความที่มันเป็นลายทางตรงเนาะมันเลยทำให้ยิ่งดูผอมดู slim อ่ะ
ดูดี ดู ใช่ นี่เป็นแบบ wear to work ที่อยากใส่ไปทำงานจริงๆแว่น
จริงแล้วก็แว่นก็คือน่ารักมากของมิวนะคะ
ตอนนี้ใส่ไปก็คือมองไม่เห็น เพราะอันนี้เป็นแว่นสายตา
อ๋อเหรอแล้วรองเท้าอ่ะพี่แตน
สวยมากรองเท้านี้ก็คือเป็น O&B ขออนุญาตนะคะ อันนี้ O&B คู่ที่ใส่บ่อยๆ ถ้าเราอยากได้แบบใส่กางเกงแล้วให้ดูตัวสูงสำหรับคนตัวเล็กอะ
อืม
เพิ่มส้น
อ่า
เพิ่มส้นมันจะทำให้เราดูรู้สึกสง่ามากยิ่งขึ้น แล้วเวลาเราใส่ส้นสูงอะมันจะรู้สึกแบบมันวุบอะมัน
มั่นใจทุกครั้งที่ใส่ส้นสูงไม่ว่าทุกลุคอ่ะมันจะดูแบบเหมือนเราต้องเขมวพุงอ่ะที่แบบ
แบบ ฟึบเลยอะแล้วพอเราใส่กางเกงที่เป็นขายาวสแล็กเนี่ยค่ะ มันจะยิ่งทำให้เราดูยิ่งสูงมากยิ่งขึ้น
จริงจริงเนี่ย
อันนี้แตนใส่เข็มขัดของอาแมเช่นกันนะคะ
อืม โอ้เลิศ
หัวเข็มขัดจะเป็นเรียบๆ ดูเป็นแบบสีทองนิดนึงให้เข้ากับอ
ค่ะ
c เซสซอรีที่ใส่
อ่า
รู้สึกว่าเข็มขัดอันนี้มัน match กับชุดได้ง่าย
ใช่แล้วมันดูไม่ใหญ่จนเกินไปมันดูพอ่ดีมาก
ใช ใช่แล้ว มาที่ CEO บ้าง
<laughs> CEO ตัวน้อย
CEO ตัวน้อย
ก็คือจะเป็นเสื้อของ PETCHPLOY Band
คือรู้สึกว่าพอใส่ขึ้นมาแล้วอะมันจะไม่ได้ดู oversize เกินไปแต่ว่าก็ไม่ได้ดูแบบเล็กจนเกินไปอะเป็นความพอดีที่ใครที่รู้สึกว่าตัวเองอะเอาเสื้อแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเอาไม่อยู่เวลาใส่เสื้อ
อืมแต่อันนี้ไซส์ M นะ อืมอืม
oversize อะแต่ว่าไซส์แบบเนี้ยกำลังดี
ค่ะ
มันกำลังอยู่แบบไหล่เราพอดีสวยแล้วก็ด้วยเนื้อผ้าอะไรเงี้ยคือแบบ
อืมอืม มันทิ้งทิ้งเนาะ
มันทิ้งคือจริงใส่แค่เนี้ยกับยีนก็สวยแล้วอะ
โอ้ ใช่แล้วเราก็เลือกใส่กับยีนนะคะยีนเป็นของ SeoulStudio นะคะ
ของอะไร
เข็มขัดของ H&M นะคะแล้วก็แว่นของ YSL แล้วก็แอบแบบใช้สูทคลุมคลุมมันก็จะดูเก๋ๆแบบ
ถูก
girl boss หน่อย
ไม่ต้องแบบใส่แขนลงไปอ่ะ
ใช่อย่างนี้แบบคลุมคลุมอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นของ
ใส่แค่คลุมที่ไหล่
SeoulStudio เหมือนกันแล้วว่าสูทที่ควรมีติดตู้นะควรสีเป็นสีกรมท่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สีเทา
ใช่ กลมสีเทา หรือสีน้ำตาล
จริง อันเนี้ยคือใส่แล้วรู้สึกว่าสามารถใส่ได้ทุกโอกาสดี แล้วมันดูแบบ
ใช่
FASHION ด้วย
มันมีความเก๋อ่ะแล้วก็รองเท้า
อ๋อลืม มันจะขึ้นมายังไง
แอบ ยก
อันนี้เป็นของซาร่าค่ะซาร่าค่ะ
<laughs> มันเป็นความหัวแหลมที่มันจะโผล่ออกมาจากกางเกงยีนพอดีอ่ะ
เออเออเออใช่ใช่ค่ะ แต่มันไม่ใช่หนังแท้นะ แต่หมายถึงว่ามันสแตมป์แบบ croc อะเออเป็นลาย
ครอกเป็นลายครอก
croc คืออย่างน้อยอะมัน complete look ทั้งหมดได้ดี
ใช่
อะลุคต่อไปเป็นอะไรดีคะ
Vacation สำหรับลุคนี้เป็นลุค summer
อยากไปทะเลเลยค่ะเอาของรักก็เหรอ
จริง ใช่แล้ว
ก็เสื้อเชิ้ตขาวก็ยังเป็นตัวเดิมนะคะ แว่นของ
ชักมุส
อ๋อใช่
ใช่ปะ
เออใช่
ใช่ซองใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ผ้าเนี่ยอะไรอันนี้ของอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวก่อน
เป็นผ้าผืนใหญ่ใช่ไหม
ผ้าผืนใหญ่แล้วก็นุ่มมาก
เอ้ยผ้านุ่มมาก
ทุกคนบอกเลยนะช่วงนี้อะรักว่าต้องมี
ของอะไรอ่ะ
คือมันสามารถเอามาทำได้หลายอย่างมาก มัดเอว หรือโพกหัวก็ได้ไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึก
พวกหัว ทำเป็นเกาะอกก็ได้
ใช่
เนี่ยทำเป็นเกาะอกได
อย่างเงี้ยคือมันน่ารักมาก
้ ใส่บนแบบว่าเสื้อขาวเลยคือสวยเลยอย่างเงี้ยได้เลยได้เป็นอีกหนึ่งลุคเลยเป็นผ้าที่แบบ
เนี่ย โอ้ create ได้หลากหลาย
ถ้าเกิดเป็นช่วงนี้ก็เราก็จะเน้นผูกเอวกันเนาะทำเป็นแบบ
เนี่ยเหมือนที่พี่แตนผูก
เนี่ยผูกเป็นแบบสามเหลี่ยมช่วงเอวอะไรอย่างนี้
จะผูก
ดูดิ
เออมันเก๋จริงๆส่วนกางเกงของเราก็คือของ
ใช่ อ่ะ
SeoulStudio ซึ่งขากางเกงมันยาวมาก แล้วก็เลยใส่รองเท้านะ
อันนี้เป็นของเจมี่ดอริสนะคะ อันนี้สูง 10 นิ้ว
<laughs> สูง10 นิ้ว คือมันจะดูพอดีอะแล้วดูขายาวมาก
ใช่จริงๆตันมีกางเกงตัวนี้ด้วย ก็คือต้องไปตามรองเท้าคู่นี้มา
ใช่ค่ะ จริงมันพอดีเลยพี่แต่ไม่ต้องไปตัดขาแล้ว
ไม่ต้องไปตัดขาเลย เป็นลุค summer ที่ไปแบบเที่ยวรีสอร์ทสวยๆ
ใช่
นั่งเรือยอชต์อะไรอย่างเงี้ยได้เลย
เอาประมาณนั้นเราต้องหรือไม่ก็Lake Como เราต้องอย่างนั้น
ประมาณนั้นเลย
เราต้องอย่างนั้นเราต้อง
ใช่
feel นั้นอยู่
สำหรับแตนก็คือจะเป็นแบบไปทะเล อันนี้แตนก็จะใส่เป็นเสื้อคล้องคอนะคะ ตัวนี้คือเป็นเสื้อ crop คล้องคอที่หยิบใส่บ่อยมากๆ อันนี้ของ H&M นะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะยังมีไหมนี่คือไป Lake Como แล้ว อันนี้คือขึ้นเรือยอชต์ไปแล้วไม่รอพี่เลย
เอาเลย <laughs> ต่อได้
โอเค
เลยต่อได้เลย
ด้วยเสื้อเชิ้ตนะคะ อย่างที่แตนบอกว่าเวลาที่ใส่แบบชุดว่ายน้ำเสื้อกล้าม
อุ้ยน่ารัก อืมอืมอืมจริง
แล้วเราอยากเพิ่มความมั่นใจดีกว่า คือเอาเสื้อเชิ้ตแบบเนี้ยคลุม มันจะดูสบายๆ มันเป็นเสื้อเชิ้ตที่ไม่ได้คลุมแล้วรู้สึกแบบร้อน เธอใส่อะไรอ่ะ
เออจริงมันดูสบาย
แล้วก็เนี่ยแตนเลือกใส่เป็นกางเกงผ้าซาตินนะคะ อันนี้ของ Dancing Riot เป็นผ้าแบบใส่สบายมากแล้วคือเป็นโทนสีซาตินที่แบบสวยดูแพง
โอ้ดีอ่ะ จริงจริง แพงมากเพราะว่ามันเป็นสีแบบอมแชมเปญหน่อย
ใช่เนาะ แล้วก็แตนก็เป็นเอาผ้าพันคอนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบลายขาวดำอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมอันนี้ของอแมใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ของอเมค่ะแต่ว่าเป็นลายคล้ายๆกันใช่อันนี้คือ
อ๋อเหรอ อ๋อคล้ายๆอุ้ยแต่แสดงว่าเทรนด์มันมา
เทรนด์มันมาใช่ ผูกเอวอย่างนี้เลย
จริงมันทำให้บอกแล้วมันต้องมีผ้าจริงๆนะมันทำให้ดูมีอะไรอ่ะ
คือแค่ จริง พับเป็นสามเหลี่ยมใช่ปะแล้วก็แค่ผูกไปข้างๆแค่นี้เลยดึงลงมาเป็นช่วงเอวแล้วก็ใส่คลุม
เออ คือมันน่ารักอ่ะเห็นป่ะ
แล้วก็ลุคนี้แอบถือกระเป๋าแบบสนุกสนุกหน่อย
น่ารักมาก
เนี่ยคือเป็นกระเป๋าลายเสือนี้ของแบรนด์คนไทยนะคะ มันจะเป็นผ้าแบบนิ่มๆ แล้วก็เบาๆเป็นแบรนด์ที่เพิ่งเห็นเหมือนกัน
จริง
แล้วก็ทำทรงน่ารักมากๆ สายสามารถปรับแบบใส่
เออ
ไม่ลืมแว่นนะคะ อันนี้ก็คือรุ่นนี้ก็คือมีคนถามกันบ่อยมากเลยอันนี้ของ Le Spec รุ่น Ultra Love
เลิศ
คาดหัวไปต่างหูทองต่างหูห่วงใหญ่
เออ
ๆ อะไรอย่างนี้เลยค่ะนี่ของอะไรนะคะ
น่ารัก
Jacquemus
Jacquemus ค่ะแล้วชอบรุ่นนี้มากมันดูแบบ feminine มากเลยอะข้างๆมันดูแบบ
โอ้มัน
เป็นอ c เซสซอรี่ได้ด้วยอะมันน่ารัก่อะแล้วก็แน่นอนชอบลายกระ
sorry ใช ทรงมันมีความเหมือน cat eye เบาๆเนาะเออพอใส่แล้วมันดูเฉี่ยวอ่ะ
เออเนาะ
มันดูแบบ
ดูเฉี่ยวมันดูชอบ
สวยสวยมาก นี่ค่ะ
ลุคนี้ชอบไหมคะโหวตไหมคะ
ไปค่ะ
นี
มาที่ลุคนี้glam
่
glam นะคะ
glam ก็จะนั่งหลังตึงนิดนึงนะ
ตึงนิด แต่ดูแบบเอวเป็นเอว
เอ
เอวสับอะไรอย่างนี้
ว
ลุคนี้ก็คือเป็น night out เป็นลุคที่เต็มเต็มนิดนึง
เต็มเต็มหน่อยออกงานอะไรอย่างนี้ของรักนะคะก็คือจะ
ออกงาน
mix เอาอันนี้เป็นของโพเอมค่ะ
สวยมาก
มันน่ารักมาก เรารู้สึกว่าที่รักตัดสินใจซื้ออะเพราะว่ามันสามารถใช้ได้หลายโอกาส อย่างสมมุตินะ ถ้าเราต้องไปประชุมที่มันดูเป็นทางการหน่อยแล้วเราอยากใส่ข้างในให้มันดูแบบมีอะไร
อืม เออ
ก็ใส่อย่างนี้แล้วก็สูททับ
ครับ
อื แต่ใส่กับกางเกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเอาก็รู้สึกว่ามันทำให้ มันสวยขึ้นเพราะมันดูเป็นแบบทรวดทรงองค์เอวเนาะโพเอม
ใช่ ใส่แล้วมันรู้สึกแบบมันแบบ
เนี่ยต้องหลังตรงตลอดเลยนะเพราะว่าไม่ได้
ดู posture จะดีไปเลย
ใช่
โอ้ซาติน
กระโปรงนะคะอันนี้ของ Just Bao ค่ะ
หรอ
ใช่แล้วมันเป็นกระโปรงผ้าซาตินที่ความยาวพอดีอ่ะเออเราชอบมากเลยแต่พี่แตนสังเกตนะมันจะไม่ได้บางจนเกินไป
พอดี โพกแล้ว ใช่อย่างเงี้ยคือเป็นซาตินที่แข็งแรงอะพี่จะใช้คำว่าเป็นซาตินที่แข็งแรง
ซาตินแข็งแรงใช่มันจะไม่ได้ดูแบบเห็นขอบกางเกงในอะไรอย่างนั้น
ใช่สำหรับแตนก็คือเสื้อเชิ้ตตัวเดิมเนาะด้านในเนี่ยอันนี้แตนใส่เป็นเหมือน bra crop
อ่า
จริงๆถ้าเกิดสมมติว่าใครมีที่เป็นแบบฟิล์มลูกไม
อืมอื้มอืมอืม
หรือว่ามีความเป็นเพชรเพชรวิงวิงอย่างเงี้ยก็คือใส่ด้านในได้แล้วก็เหมือนเปิดให้มันแบบเห็นนิดนึง
อืมกับกระโปรงสีดำ
ลิงก์กับกระโปรงใช่สำหรับกระโปรงก็คือจะเป็นตัวนี้ของ H&M
มันดูมีความกุ้งกิ้งอะข้างล่างอะ
ดูที่ ได้มาจากสิงคโปร์คือมันจะเป็นผ้า
น่ารักมาก
sheer อาจจะเห็นว่าเทรนด์อีกอันหนึ่งก็คือใส่เป็นเหมือนกระโปรงแบบที่เป็น
อืม
see-through หน่อย
อืม
แต่ตัวนี้มันดีคือมันมี built-in ที่เป็นเหมือนแบบกระโปรงสั้นแล้วความสั้นอะไรคือพอดีมากแล้วก็มีแบบลูกปัดกุงกิงซึ่งมันทำให้ลุคมันดู
ใช่
glam มากยิ่งขึ้น
มันดูแกลมแล้วมันดูมีอะไร
แล้วก็ถือเป็นกระเป๋าสีดำใบเล็กๆอะไรอย่างนี้นะคะแบบก็เป็นลุคที่แบบ
น่ารัก เลิศ
night out จริงๆไปแบบ drink กับเพื่อนสาวอะไรอย่างนี้ก็ได้
ก็ได้ไปเดทก็ได
ไปเดทก็ได้มาลุคสุดท้ายแล
้ แฟชั่นวีค
้ว Fashion World แต่คือใส่แว่นแล้วมันมองไม่เห็นสำหรับลุคสุดท้ายก็คือเราสองคนเนี่ยจะไปแบบ Fashion Week กันมีความแบบ Fashion Week Street Style ลุคแบบนี้ก็จะมีความแบบประโคมได้
ใช่ อืมประโคมเยอะๆเล้ย
เยอะๆได ใส่แบบ layer ได้คือเสื้อเชิ้ตตัวเดิมแล้วก็วันนี้ขอใส่เป็นกางเกงที่มีความ oversize นิดนึงตัวทรงกางเกงมันจะมีเหมือนแบบความวินเทจเบาๆเนาะ
น่ารักมากตัวเนี้ย
นี่ไปได้มาจาก
จริง
Gentlewoman
อ๋อ คือเขามาพร้อมเข็มขัดเลยเหรอ
คือ ใช่แล้วเข็มขัดเขาอ่ะก็คือมันจะมีแค่นี้มันไม่ได้ลอดมาถึงข้างหลังด้วยทรงกางเกงมีความเป็นพลีทแล้วเหมือนเข็มขัดมันสอดเข้าไปในนี้แล้วทรงแบบใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ใส่กับเสื้อเชิ้ตแตนใส่เป็นเสื้อ
อืม
blazer คลุมเป็นสีน้ำตาลเนาะอันนี้ก็คือของมือสองนะคะ
อุ้ยสวยมากอันนี้คือเป็นสูทสีน้ำตาลที่แบบดูผู้ดีสุดๆแล้วมันเป็นแบบ
นี่คือแบบ แล้วก็
oversize ที่พอดีอะไหลพอดีอะ
ใช่ ใช่ก็แตนทำคลิปไว้อยู่นะคะอันเนี้ยวิธีการไปซื้อ blazer มือสอง
อ่าโอเคเดี๋ยวตามไปดู
แอบโฆษณาแล้วก็แอบใส่แว่นเก๋ๆนิดนึงไปดูโชว์อะไรดีสำหรับลุคนี้ <laughs> อ่ะต่อมาของน้องรักบ้างนะคะ
คือเอาจริงๆมันยังไม่หลุดโลกแต่เรารู้สึกว่าความจริงอะถ้าใส่เป็นที่ผูกผมอะเป็นผ้าพันคออะแล้วเป็นสีโดดๆหน่อยสีแดงอะมันจะน่ารักมากแต่ว่าลืมหยิบมาสำหรับตัวบราข้างในเนี่ยเราชอบบราอันนี้มากคือเราไม่สามารถใส่ข้างในได้เพราะว่ามันหลวมเราก็เลยเอามาใส่ข้างนอก
อ่าอ่า อ่า อือหือ อืม แบบ layer ข้างนอกแท
ใช่ layer ข้างนอกอันนี้เป็นของเบจเบจเป็นของเหมือนกันแบรนด์ไทยนะคะน่ารักดีอ่ะแล้วก็ใส่คู่กับสูทตัวเดิมนะคะของ
น แบรนด์ไทยเหมือนกัน สวยอ่ะได้
SeoulStudio แล้วก็
กระโปรงสั้น
กระโปรงของจัสตาว
อยากจะบอกว่ารักเป็นคนที่แบบ layer แล้วเอาอยู่มากเลยอะ
จริงเหรอ
คือพี่รู้สึกว่าพี่อะเอาไม่อยู่คือเหมือนว่าไม่สามารถที่จะ layer เยอะๆได้ แต่รัก layer แล้วสวย
จริงเหรอ
ขนาดว่าตัวเสื้อเนี่ยเป็นแบบโทนสีน้ำตาลกับสีเทาแต่มันยังดูแบบ
ใช่ใช่มันคนละโทน
แต่ว่ามันยัง blend กันอะเออแล้วความเป็นแบบว่าความสนุกความแบบ FASHION อะแต่ว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิด
อืมอืมใช่ลุคนี้คือให้ปล่อยเบอร์เลยเพราะว่ามันได้หมดมันสนุก
เนาะ เออ เราต้องการความ photogenic นิดนึง
เออ ใช่มันต้องเยอะๆหน่อยอ่ะแบบ
ใช่เก๋เป็นลุคสุดท้ายปิดจบได้แบบ complete มาก หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียเนาะเสื้อเชิ้ตของเราที่มีอยู่เนี่ย
จริงค่ะ
ลองเอาไป match ลองเอาไปแต่ง แค่นี้เราก็จะได้ออกมาเป็นอีกหลายๆลุคแล้วก็สนุกกับตู้เสื้อผ้าของเราสำหรับทุก
ใช่ค่ะ
item นะคะ เดี๋ยวแตนใส่รายละเอียดทั้งของแตนทั้งของน้องรักเอาไว้ให้ใน description box เลย
ได้เลย
แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปที่แตนไป collab กับน้องรักด้วยนะคะใช่คลิปนั้นอยากจะบอกว่าเสียเงินแน่นอน
collab กับรักเดี๋ยวแนบไว้ให้เนาะ <laughs> ปายาแต่บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะ
<laughs> ป้ายยา ใช่ ถ้าเกิดว่าอยากให้แตนกับรักมา collab กันอีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันเยอะๆนะจ๊ะอย่างนี้เราสองคนไปแล้วค่ะ
บายกด
bye
sub ด้วยกด sub ด้วย
ซับตะไคร้ด้วย